ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ Xinghai Square ค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นแลนด์มาร์คของต้าเหลียนเลยใครมาต้าเหลียนเนี่ยอยากจะให้ลองมาสักครั้งนะคะ แล้วตรงที่เรายืนตรงนี้เนี่ยอากาศเย็นสบายมาก นี่เลย0 องศา เย็นแล้วแต่สบายไหมไม่รู้นะคะ และสะพานที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของที่นี่เลย เพราะว่าสะพานนี้เนี่ยมันเป็นสะพานที่สร้างขึ้นมาเพื่อเชื่อมแหลมสองแหลมของต้าเหลียน เพื่อแบบว่ารถเราจะได้ไม่ต้องไปวนให้มันรถติดเนาะก็เป็นเหมือนทางด่วนเชื่อมไปได้เลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ตึกรอบๆของที่นี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตึกเป็นร้านอะไรนะ คือเขาเปิดไฟสว่างแล้วก็สวยทุกตึกเลยอะคือมองมาคือสวยไปหมดทุกมุมเลยนะคะ